โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สืบสานพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรในพื้นที่บนบกเป็นส่วนใหญ่ สำหรับทรัพยากร ตามเกาะต่างๆแล้วก็ในทะเลเนี่ยยังไม่มีหน่วยงานใดที่ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมกองทัพเรือซึ่งเป็นหน่วยงาน ที่มีหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอยู่แล้วเนี่ย จึงได้ร่วมสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยใช้ชื่อโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพเรือโดยมีพื้นที่ดำเนินโครงการหลักอยู่ในพื้นที่เกาะแสมสารและเกาะข้างเคียงรวมเก้าเกาะสำหรับในการศึกษาทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับท่านได้มีพระราชกระแส ให้ กองทัพเรือดำเนินการสำรวจทรัพยากร ตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเล ในเรื่องของการ อบรมสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนก็จะเห็นว่าจากสถิติ ของนักเรียนโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นทุกภาคนะครับไม่เฉพาะพื้นที่ชายทะเลภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ให้ความสนใจที่จะนำนักเรียนมาเข้าค่ายสร้างจิตสำนึกที่โครงการเรานะครับซึ่งเราก็ น่าจะประเมินได้ว่า นักเรียน ที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมสร้างจิตสำนึกที่เราเนี่ย จะนำความรู้นี้ไป ขยายต่อนะครับหรือแม้แต่เรื่องของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับซึ่งเราให้โอกาสนักเรียนเลือกที่จะศึกษา วิจัย ทรัพยากรที่เขาชอบนะครับซึ่งผลงานของเขาเนี่ย เราได้มีการนำผลงานของนักเรียนเหล่านี้ไปจัดแสดงนิทรรศการ ทางด้านวิชาการในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งมีการจัดทุกสองปีครับ